ครับวันนี้ เอ็นเจ เซอร์วิส จะมานำเสนอเกี่ยวกับนี่นะครับ หูตัวนี้มันหัก ตรงนี้เห็นไหม มันไม่มีตัวชิ้นส่วนมาต่อ ผมก็จะแก้ไขปัญหาให้ว่าให้มันใช้งานได้จริง แล้วก็ประหยัดเวลาและทำได้เร็วนะครับ ก็เลยเอามาฝากกันดู เดี๋ยวจะลองเอาแบบนี้เลย ผมก็เตรียมนี้ สว่าน ผมก็จะเจาะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอา cable tie รัดหากัน ลองดู ดูเหมือนว่ามันจะสบายที่สุดแล้วสำหรับผมอะ แล้วก็ไวด้วย ตำแหน่งนี้เกือบล่าง อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าได้ไหม แต่ต้องใส่ตัวนี้หลอก สอดเข้าไปใน มันก็อยู่หมิ่นมากเลยอะ แตะแค่ขอบ อึ๊บ วันนี้อาจจะได้เห็นหน้าหล่อๆของช่างหล่อๆคนนี้บ้างนะครับ เอารูไปไหนครับนี่นะครับ หารู ไม่เจอ หารูไม่เก่ง เอา รูอยู่ตรงไหนนะครับ มาละ ลองดูว่าใช่ไหม โอเคเสียงอย่างนี้ ให้มันลงน็อตข้างบนนี้หน่อยนะครับ นี่ โอเคนะครับใช้ได้ ตรงนี้ก็เดี๋ยว เลื่อน รูลงมาหน่อยให้มันแค่ขันหนีบๆก็ยังดีนะครับ ลงมานิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ แน่นละ ใครถูกใจก็ลอง เดี๋ยวทำดูแล้วกันนะครับแบบ ง่ายๆสไตล์แบบนะ ไม่คิดมาก ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ